ข้มาเจ้าอาส่วนมน้เอาไปเกี่ยวกันเอาไวนี่ไหมเขาาลพี่น้องกินเข้าน้ำกันครับผมกินเข้ากินข้าวมาแม่ม่วนมากินบ่ลูกวนมากินบ่มาคือดีเท้ กกินเขาวะนี่แมฮนี่นั่งกับไงแพนี่กินตพุกินีย่ง,งก็กินอย่งเนาะขี้บก,กินปะวนกันกินน,น,นี่เล้งใหม่เฮ้าวน้บวกกินปะให้ไหมลูกหนะวานเนาะหวยลางไว้กินเนี้ยเนี่ย ย่เบอว่าเพชรอยาบอกว่าเพชรอย่าบอกว่าเพชรน้องวันเ่าีว่าเพชรเห็นบนระบายเลยต้องจิ้มในหมดนพรอเจ้าว่าเพชรบ่เมียงมันอเห็นว่ดีีเสไวุ้ลค ตำพมันกระเพ็ดตำบวกเพ็กรกระเพาะแซบเนี่ยน่าเห็นไ <c oughs> หเขึนแล้วเอาทิ้ยเข่าจะท,ทวงแม่นเจ้าสีเ,เพชรเพชรโเพชรกระชังโูเพชรใ้ก่อนแล้วสีแล้วสีวสวมมหูไว้ก้อน,นอมันเปิดยังไงแม่แ

พี่ส่วนเท่ามันบาหยสือกินละหลายอยากนี่เหมือนขึ้นอย่างหลาลายทำมันลุ่มมันลุมตัวหัวคำนมาแล้วแล้วใจเด็กหัวคันมไม่อย่างหัวคันเปิดเปลี่ยนไปเรื่อยต้องไงมาได้ขึ้น มันเป็นยังของแล้มันเป็นยังแล้วเราใหญ่มองนี่อย่างเราใหญ่มองเอาหยาบขึ้นไปอีกกินัวบแลลี่ บะดมัดานะม่ได่งดาเลยมันด่าได่ยด่งดามาหอมดบานบองหอมก็เลยกินเลยบาด้าหอมจนเงินในปากเาตามด่าบนบหอมมันดูหนักอึดมั่นถือนีหอม บัดกินเข้าไปละตาดอันี้นี่พอกินแล้วขึ้นนพีนันพีมันขึ้นบ่ลงบัวผาหยาดอันนี้ว่าแมงดาแมงดาบ้า,าูอ่ไานผายหยาดแต่ของแมงดาน้าหอมมันอยู่มองนี้ กินู้เดียวเออวิ่งวิ่งว้ายวิ่งวิ่งงาหนะยังไม่ของมันเลี้ยงมาเมล่านี่แม่ดูสิ่ง แม่เมื่กินเลยบ่กินบอมันกินหยังม่ะกินข้าวบีไ่กินหยังมันบอก่กินหยังมกินขาอยไม่หกโม่เหรินน่อาจารย์บดเหรนน่ะกินข้าวคือบอเหรินปิดปลอยออกเลย

ขึ้นตัวเดินน้่งเหมือนมืงชอบเหมือนมึงฮะบอกเอาใจกับย่านมันว่าไงมั้งรวย่านเหรอก็ย่านมันแค่ย่านห่างมันขึ้นมเลยจุ่มเจียมหรอบ่สการกระดุ๊กคุณต้องสอไปนั่งสีขี้ออกมากกูก็เลยปลาทานหายเอาง่ายหน่อยเอาโดนไตไปหายไม่ใหญ่เรื่มนั่งนัมงเลย เ,เดี๋ยวเดี๋ยวพอจาอ๋าซื้อแนวเชียมมาจังเห็ดมาตเชียมเดี๋ยวเชียมหเห่มือเลยทุกขัน้นขันนี้หยอยยู่ึงหวัวเชียมเห่เหมือนทุกขั้นเลยขั้นไงของใหญ่เห็สมนี่ของไหาโมา กากนั่นเี่ยัดออกตัดเอาท่านได้จย่อหลังท่านทำงานท่านดับนะอืมท่านทำงานี่ดด้กันตัวแ้วย่ำเลยมันมมั้ยปกว้งมั้จะเข้าใจว่าไปกว้างอะไรค่ะ เสียบหยัดแน่อืมแน่นอ่ะพีน่น่องเจ้าเสียบอยู่แต่ว่าตัวไหนก็ยังเป็นกดนไรย้อนนี่ลยนะก็มาหาซื้อยากินครับผมกินเขาว่าเมื่อตัวจักเทียมันจุกสวัสดีครับ